สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับสำหรับท่านที่สนใจนะการประชุมสัมมนาออนไลน์นะของผมที่จะจัดขึ้นในเดือนกรกฎาคม 65 นะครับก็ฟังรายละเอียดนะครับประมาณ 2 นาทีครึ่งนะท่านที่ไม่ได้สนใจนะครับก็สามารถกดข้ามติดตามเนื้อหารายละเอียดคลิปนี้ในนาทีที่ 2 ครึ่งได้เลยนะครับคอร์สสัมมนาออนไลน์ใหม่ล่าสุดนะชื่อว่าจุดเริ่มจุดเปลี่ยนและจุดจบของระเบียบโลกเก่าปฏิรูประบบโลกใหม่นะครับในศตวรรษที่ 21 นะจะมีหัวข้อที่น่าสนใจอย่างไรนะ จะเป็นอะไรนะสนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้เพิ่มเติมนะครับและท่านที่พลาดนะครับคอร์สสัมมนาออนไลน์ก่อนหน้านี้นะซึ่งอาจจะเป็นพื้นฐานนะที่ท่านไม่เข้าใจนะเรื่องของสงครามค่าเงินสงครามการเงินในขณะนี้ท่านก็สามารถนะลงสัมมนาออนไลน์ได้เช่นกันซึ่งผมก็จะจัดขึ้นในกรกฎาคม 65 อีกรอบหนึ่งนะครับ Concise of Money for People นะฮะสรุปสาระสำคัญของเงินสำหรับคนทั่วไปนะครับท่านจะได้รู้เข้าใจที่มาของพื้นฐานนะเงินในประวัติศาสตร์สร้างเงินอย่างไรแล้วปัจจุบันรากปัญหาของมันคืออะไรสงครามค่าเงินในขณะนี้นะเกิดขึ้นอย่างไรแล้วก็คอร์สสัมมนาออนไลน์ 7 ทิศทางสำคัญของแนวโน้มโลกนะครับในทศวรรษ 2020 ทิศทางทางด้านอะไรบ้างครับเศรษฐกิจนะทางการเงินทางสังคมทางการเมืองภูมิรัฐศาสตร์โลกนะศีลธรรมจริยธรรมแล้วก็เรื่องของภัยพิบัตินะครับ นะท่านที่สนใจนะครับนะก็สามารถลงได้ก่อนนะคอร์สสัมมนานะออนไลน์ใหม่ที่ผมนะสร้างขึ้นมานะในเดือนกรกฎาคม 65 นี้นะครับโดยคอร์สนะแรกที่จะเริ่มในเดือนกรกฎาคมเนี่ยนะก็คือ Concise of Money for People นะ 9 กรกฎาคมนะครับเวลา 18.30 ถึง 21.30 น. 7 ทิศทางสำคัญนะของแนวโน้มโลกในทศวรรษ 2020 นะครับ 16 กรกฎาคมนะเวลา 18.30 ถึง 21.30 น.นะครับ เพราะฉะนั้น 2 คอร์สนี้นะก็จะกลับมาพูดซ้ำสำหรับท่านที่พลาดไปและสนใจนะครับแล้วถัดมาในช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนะครับจุดเริ่มจุดเปลี่ยนจุดจบระเบียบโลกนะครับก็จะ จัดขึ้นใน 30 กรกฎาคม 65 นะมันท่านที่สนใจลงคอร์สเดียวนะก็ราคาปกตินะครับนะถ้าลง 2 คอร์ส 3 คอร์สได้ราคาส่วนลดพิเศษสนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมานะครับใน LINE ส่วนตัวผม ID นะครับ C9599 นะครับแล้วเจอกันนะครับในการสัมมนาออนไลน์นะครับคลิปนี้เราจะมาคุยกันนะครับถึงเรื่องเศรษฐกิจการเงินสหรัฐนะครับแล้วก็เศรษฐกิจการเงินโลกนะครับแล้วก็มาถึงที่บ้านเราด้วยนะครับ ต้องบอกว่าขณะนี้นะครับนะหลายนักวิเคราะห์นะครับรวมถึงนักลงทุนเนี่ยก็คาดการณ์กันว่าเป็นช่วงขาขึ้นนะครับของอัตราดอกเบี้ยนะครับเป็นเพราะว่าเงินเฟ้อนั่นเอง เงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในหลายทศวรรษนะครับทั้งในสหรัฐนะครับในยุโรปนะรวมถึงทั่วโลกเนี่ย เงินเฟ้อตัวนี้นะครับนะมีผลนะทำให้ทางบรรดาธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ต่างๆรวมถึงธนาคารกลางทั่วโลกเนี่ย จับตาดูนะครับนะว่าจะฆ่าเจ้าเงินเฟ้อนี้ได้อย่างไร ซึ่งหนึ่งในมาตรการทางนโยบายการเงินนั่นก็คือการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางต่างๆ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วถ้าธนาคารกลางยักษ์ใหญ่ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับนะธนาคารกลางส่วนอื่น นะก็มีความจำเป็นต้องปรับขึ้นตามแต่จะมากน้อยอย่างไรเนี่ยก็ต้องดูเขาเรียกว่าพื้นฐานนะครับสถานการณ์เหตุปัจจัยพื้นฐานของแต่ละประเทศนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็พอคาดการณ์ได้ว่านะช่วงประมาณนี้นะครับหลายเดือนนับจากนี้ไปอาจจะเป็นปีหรือ2ปีนะครับ นะยังเป็นทิศขาขึ้นของอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่นะครับ แต่คำถามคือว่าการที่จะสู้กับเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ จะต้องปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายสูงขึ้นไปถึงระดับใด นะครับ ก็มีสมมติฐานจากนักลงทุนต่างชาตินะครับซึ่งผมได้ติดตามและรับฟังมาเนี่ย ก็คาดการณ์กันว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดเนี่ย ต้องปรับสูงไปถึงประมาณ 4% กว่าๆนะจึงจะเอาอยู่นะครับนี่คือการคาดการณ์นะครับแต่หลายท่านสงสัยไหมครับว่าเงินเฟ้อสหรัฐในขณะนี้สูงไปถึง 8.6% นะบางนักวิเคราะห์บางสำนักคาดการณ์สูงไปถึง 9% หรือจะเป็นตัวเลข2หลักด้วยซ้ำไป แล้วอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟดที่ 4% กว่าๆเนี่ยจะเอาอยู่แล้วฮะ ก็แปลว่ามันมีสมมติฐานอยู่ นะว่าเงินเฟ้อเนี้ยจะค่อยๆแผ่วลงนั่นเองคือมันจะขึ้นถึงจุดพีคสูงสุด นะครับอาจจะเป็นช่วง ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ของปีนี้นะครับเงินเฟ้อสหรัฐจะขึ้นถึงสูงสุดแล้วแผ่วลงนั่นเอง ในขณะที่อัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐก็ปรับขึ้น ก็เรียกว่าพอดีนะครับขาหนึ่งลง คือการคาดการณ์ว่าเงินเฟ้อลง เราคาดการณ์ว่าอัตราดอกเบี้ยขาหนึ่งขึ้นไปตัดกันที่จุดหนึ่งครับก็ที่ประมาณ 4% กว่าๆนะครับซึ่งขณะนี้ปัจจุบันอยู่ที่ 8.6% ซึ่งในปีที่แล้วผมก็ได้สร้างนะครับนะมุมมอง scenario นะครับนะไว้หลายแบบ นะตั้งแต่แบบที่ ตั้งแต่กลางปีที่แล้วเลย 1 2 3 แต่ผมบอกว่าเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆเหตุปัจจัยต่างๆมันจะบีบอัดเข้ามาเรื่อยๆโดยเฉพาะนะครับ นะเมื่อเข้ามาถึงในปี 2022 นี้ นะครับเมื่อเข้าถึงครึ่งหลังของปี 2022 นี้ผมเห็นการบีบอัดของเหตุปัจจัยพื้นฐานข้อมูลเชิงเทคนิค แล้วก็เซนติเมนต์ต่างๆจะเป็นรูปลิ่มที่แหลมคมนะครับ และโอกาสที่จะ เขาเรียกว่าพลิกนะเป็นเส้นตรงเรียงกันทั้ง3เหตุปัจจัย Fundamental Technical Sentimental มีสูงครับ นะภายในปีนี้นะครับครึ่งหลังของปีนี้แล้วกัน อาจจะเป็นไตรมาส 3 หรือไตรมาส 4 ของปีนี้ทุกอย่างจะเข้ามาในสภาวะที่แหลมคมมาก นะครับจะรับมือไหวไม่ไหวนะถ้าข้ามปีนี้ไปได้นะครับปีหน้าก็อาจจะผ่อนคลายได้เพราะเงินเฟ้ออาจจะแผ่วลงนั่นเองนะครับ ซึ่งมุมมองที่พูดถึงว่านะอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเฟด นะครับที่จะสามารถรับเงินเฟ้อได้เนี่ยนะครับหรือทำให้สภาวะถ้ามันเกิดการถดถอยเนี่ยนะอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ประมาณ 4% เนี่ย หนึ่งในมุมมองนั้นก็คือคุณนูเรีย รูบินีนะครับท่านนี้นะครับซึ่งก็คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อนะ ปีที่แล้วนะครับเขาก็ได้คาดการณ์ว่าเงินเฟ้อนี้ไม่ใช่ชั่วคราวไม่ใช่ transitory เป็นเงินเฟ้อที่ระยะกลาง ซึ่งเขาก็ได้พูดถึงว่าถ้ามันเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเขาคาดการณ์ว่านะครับ ยิวผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ10 ปีเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 4% กว่าๆนั่นก็แปลว่าค่าคาดการณ์ตลาด ว่าเมื่ออัตราดอกเบี้ยนะครับอยู่ที่ 4% กว่าๆเนี่ยอาจจะสร้างสมดุลให้ตลาดนั่นเองนะครับ แต่อย่าลืมนะครับขณะนี้เงินเฟ้อสหรัฐอยู่ที่ 8.6% นะครับและจะสูงขึ้นถึง 9% ก็ได้ นะครับในการประกาศนะครับในช่วงกรกฎาคม 65 นี้นะครับ ก็บอกว่าเส้นทางยังอยู่อีกยาวไกลนะครับซึ่งไม่มีใครรู้แน่ชัด ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สภาวะเศรษฐกิจนะครับที่มีความพลิกผันผันผวน จากสภาวะเศรษฐกิจฝืดนะเงินฝืดจากนับตั้งแต่โควิด -19 เมื่ออัดเงินเข้าไปในปริมาณมากนะครับนะผ่านโครงการต่างๆนโยบายทางการเงินการคลังเนี่ย ขณะนี้ต้องบอกว่าลมมันผันผวนแรงจริงๆ ขณะที่นะครับเครื่องบินเศรษฐกิจเนี่ยกำลังต้องชะลอตัวลง landing นะครับ แต่อย่าลง landing แบบเขาเรียกว่า soft landing ลงจอดแบบนุ่มนวลหรือว่าลงจอดแบบกระแทก อาจจะเกิดการ crash ได้เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ นักวิเคราะห์ก็คาดการณ์กันไปโดยเฉพาะโมเดลของ New York Fed ก็คาดการณ์ว่าโอกาส soft landing มีแค่ 10% นะครับ อันนี้คือจากโมเดลของ New York Fed เองแต่ว่าไม่มีอะไรการันตีแต่ว่าต้องติดตามดูกันต่อไป ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าความแหลมคมของสถานการณ์เนี่ย มันจะอยู่ในครึ่งหลัง ของปีนี้นะครับ 2022 นะว่ามันจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยเกิดการ crash ลงจอดแบบ hard landing หรือไม่นะครับต้องติดตามดูกันอย่างใกล้ชิดนะครับขอให้ฟังพิจารณาก่อนแล้วค่อยเชื่อแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ